อ้าว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวรหัสนะเพราะว่า รหัสผมถูกแฮกนะคะท่านผู้ชม ก็เป็น เรื่องที่น่าเสียใจสำหรับผมมากเลยนะท่านผู้ชม นี่ก็คือเป็น เซิร์ฟนะครับเนี่ยแต่ก่อนมันจะไม่ใส่รหัสนะนี่ แล้วก็มีเรื่องนะครับผมจะ เดี๋ยวจะ บอกไปทีหลังเนาะว่าเป็นอะไรนะครับ ช่วยฝากไปติดตามช่อง TikTok ผมด้วยนะครับเนี่ย นี่ก็คือช่อง TikTok ผมนะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวช่อง TikTok กันนะครับผม ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ท่านผู้ชมดูจากคลิปเลยแล้วกันเนาะ นี่ไงค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้เห็น <sighs> ก็ ฝากไปติดตาม TikTok ด้วยนะครับเพราะว่า TikTok ผมก็ไม่ค่อยมีผู้ติดตาม ช่วยติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผมอาจจะไม่ค่อยลงคลิปเพราะว่า รหัสก็โดนแฮ็กนะฮะนี่ก็คือรหัสรองผม นี่ก็คือรหัสรองผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับบ๊ายบายจุ๊บ